สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็จะมาทำการสอนเพิ่มการติดตามนะโปรไฟล์ส่วนตัวของแพลตฟอร์ม Facebook นั่นเองนะครับ ถ้าใครนะครับสนใจที่จะเพิ่มการติดตามโปรไฟล์นะครับส่วนตัวของตัวเองนะครับ หรือว่าจะมาเพิ่มอะไรอื่นๆนะครับ ก็สามารถทำตามผมได้เลย หาด้วยเว็บไซต์ตัวนี้นะครับ ที่ชื่อว่า เค เอ็ม เอ็ม ที เอส นะครับ พิมพ์ไปใน Google เลยหรือไม่ถ้าใครนะครับที่ไม่อยากทำการพิมพ์หรือว่าไม่อยากหานะครับ ก็สามารถกดลิงก์ด้านล่างมาได้เลยนะเดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ให้นั่นเองให้ทุกคนนะครับทำการกดสมัครสมาชิกนะครับเขาก็จะให้กรอกชื่อผู้ใช้งานนะครับ อีเมล ชื่อจริงนะครับ นามสกุล รหัสผ่าน ยืนยันรหัสผ่าน ให้ทุกคนทำการกรอกให้ครบถ้วนเลย อ่าแล้วก็ติ๊กสองช่องนี้นะครับ เพื่อทำการสมัครสมาชิก แต่ถ้าใครนะที่ไม่อยากทำการกรอกนะครับ ก็สามารถทำการสมัครด้วยบัญชี Gmail ได้เลยนะครับเนาะ อ่าทำการสมัครบัญชี Gmail นะครับ เมื่อทำการสมัครไลน์เสร็จแล้วก็ล็อกอินได้เลย อ่าแล้วเมื่อเราล็อกอินมานะครับ ให้ทุกคนมาดูที่หัวข้อหมวดหมู่กันอ่าหัวข้อหมวดหมู่นะครับ ก็มีหลากหลายแพลตฟอร์มเลยนะครับ ไม่ว่าเป็น Facebook YouTube TikTok ไอ จี อ่า Telegram แล้วก็ Twitter นั่นเองนะครับ แล้วก็มีแพลตฟอร์มอื่นๆอีกมากมายเลยนะ ทุกคนสามารถเลื่อนดูเอาได้นะครับ ด้านล่างเนาะอ่าสามารถค้นหากันเอาได้เลย แล้วเขาจะเขียนอยู่นะครับ ว่าต้องการเพิ่มอะไรเนาะไม่ว่าจะเป็นเพิ่มถูกใจนะครับ ติดตามแฟนเพจ หรือว่าการจะเป็นติดตามโปรไฟล์ส่วนตัวอ่าหรือว่าจะเป็นแชร์โพสต์คอมเมนต์อะไรต่างๆนะครับ ก็จะมีหมดเลยนั่นเองอ่าเป็นประมาณนี้นะครับ แล้วผมนะครับก็จะมาหานะครับเป็นติดตามเนาะโปรไฟล์ส่วนตัวกันนะครับ อ่าและนี่นะครับผมเจอหัวข้อแล้วนะครับ จะเป็นติดตามโปรไฟล์นะครับ ส่วนตัวคือตัวนี้เลยนะครับอ่าถ้าใครหาไม่เจอก็สามารถพิมพ์เลขบริการตรงนี้ได้เลยเนาะอ่าสี่แปดหนึ่งแปดอย่างนี้นะครับก็จะมีขึ้นแบบเหมือนกันอ่าแล้วก็เจอเนี่ยครับตรงหมายเหตุนะครับทุกคนหยุดอ่านก่อนด้วยนะครับพออ่านแล้วจะมาเจอหัวข้อลิงก์ลิงก์ก็ง่ายๆเลยเป็นลิงก์โปรไฟล์นะครับที่ทำการเปิดการติดตามไว้ด้วยนะครับทำการคัดลอกลิงก์ได้เลยระหว่าง อ่าแล้วเจอหัวข้อปริมาณอันนี้คือปริมาณยอดติดตามเนาะที่ต้องการจะเพิ่มนะครับ มีผู้ติดตามอยู่ หกสิบห้า เนาะอ่าผมจะเพิ่มให้ร้อยหนึ่งนะครับอ่าพอค่าบริการขึ้นมาให้ทุกคนนะครับ กดคำว่าสั่งซื้อได้เลย อ่าตัวระบบก็จะบอกว่าได้รับคำสั่งซื้อคุณไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เพียงเท่านี้เราก็แค่รอยอดเพิ่มขึ้นเนาะอ่ะง่ายมากเลยนะครับ ขั้นตอนในการทำแล้วก็ไม่ใช้อ่าเป็นลิงก์อ่าไม่ได้ใช้เป็น ไอ ดี ของ Facebook เราด้วยนะครับ หลังจากการสั่งซื้อนะครับ เราสามารถมาดูประวัติได้เลยในส่วนนี้อ่านี่ก็คือประวัติของอ่าการสั่งซื้อนะครับ ก็จะมีเลขออเดอร์เนาะที่เราสามารถกรอบแล้วก็ไปแจ้งแอดมินได้นะครับ สามารถกรอบเลขออเดอร์ตัวนี้ไว้ได้เลย เดี๋ยวผมจะมาสอนนะครับว่าใช้ยังไงเนาะอาจจะมีหัวข้อวันที่เวลาปริมาณค่าบริการนะครับ แล้วก็รอดำเนินการของตัวระบบบอกอยู่แบบนี้นะครับหัวข้อต่อไปนะครับจะเป็นการเติมเงินนะครับอ่ะและในส่วนของด้านการเติมเงินนะครับ ก็จะเป็นอ่าห้าช่องทางนะครับให้ทุกคนเลือกใช้งานเลย ไม่ว่าจะเป็นสแกน คิว อาร์ Code นะครับ ทุกธนาคารเลยนะครับอ่าแล้วก็เป็นโอนเงินแนบสลิปอ่าอังเปา wallet นะครับชิวเพย์แล้วก็คริปโตนั่นเองนะครับอ่าในแต่ละช่องทางนะครับเขาจะมีอ่าคำแนะนำบอกนะครับ ว่าการโอนโอนยังไงเนาะอ่าส่วนชิวเพย์นะครับก็ง่ายๆเลย ถ้าเราจะมาสแกนอะไรนะครับ ก็ เอส ซี บี ก็เลือกไปนะครับกรอกจำนวนเงินทำการเติมเงินนะครับสแกน คิว อาร์ Code ก็ง่ายๆนะครับแค่กรอกยอดเงินกดเติมเงินนะครับหน้าหน้าต่างสแกนก็จะขึ้นมาทำการสแกนได้เลยอ่าเดี๋ยวยอดเงินก็จะเด้งเข้าด้านขวาบนนั่นเองนะครับอ่าแล้วหัวข้อต่อไปนะครับก็จะเป็นหัวข้อนะครับเป็นการตัวช่วยเหลือ อ่าตัวช่วยเหลือนะครับก็คืออย่างที่ผมบอกนะครับว่าเราสามารถเอาเลขอ่าที่บอกว่าให้ก๊อปมาเนาะก็ตรงประวัติการสั่งซื้อนั่นแหละครับก็มาที่คำสั่งซื้อนะครับแล้วก็รหัสออเดอร์นะที่ผมบอกนะครับกดวางไปได้เลยนะครับอ่าผม ใส่ไปให้ดูอ่าแล้วก็เจอหัวข้อนะครับพิมพ์พิมพ์ที่นี่นะครับเราก็พิมพ์ไปเลยว่าอ่าเรามาขออะไรนะครับแล้วก็นี่นะครับเลือกหัวข้อได้ขอเรื่องความเร็วขอยกเลิกนะครับแล้วก็พิมพ์คุยกับเขาแล้วกดส่งตัวไปเดี๋ยวแอดมินนะครับก็จะทำการตอบกลับนั่นเองนะครับส่วนใครนะครับที่อยากตอบกลับนะครับกับแอดมินแบบเรียลไทม์เลยนะก็ให้ทำการแอดไลน์นะครับก็ติดต่อแอดมินทางไลน์นะครับกดไปเลยเนาะอ่าทำการสแกน คิว อาร์ Code ได้เลยนะครับขึ้นทันทีเนาะทำการสแกนแล้วก็คุยได้เลยนะครับหรือไม่ก็ ไลน์ แอด เค เอ็ม เอ็ม ขีด ที เอส นะครับมีแอดนำหน้าทุกครั้งด้วยนะครับก่อนแอดไปอ่าแล้วก็มีเพียงเท่านี้เนาะอ่าแล้วก็จะมีอีกอย่างหนึ่งนะครับเป็นการดาวน์โหลดแอปพลิเคชันเนาะอ่าสามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชันกันได้แล้วนะครับให้กดไปที่หัวข้อดาวน์โหลดเลยอ่าหรือจะเป็น Google หรือ App Store นะครับมีหมดเลย อ่าสามารถกดดาวน์โหลดได้เลยนะครับอ่าแล้วก็เป็นช่องทางสุดท้ายจะเป็นการแนะนำเพื่อนนั่นเองนะครับการแนะนำเพื่อนตัวนี้อ่าถ้าใครนะครับสนใจที่จะเอาลิงก์ของเรานะครับก็คือลิงก์ตัวนี้เนาะอ่าคัดลอกไปแล้วก็ส่งมาให้เพื่อนนะครับถ้าเพื่อนคนไหนนะครับอ่าเติมเงินผ่านเข้าเว็บไซต์ด้วยลิงก์เรานะครับเราจะได้อัตราค่าแนะนำอยู่ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับเนาะแบบนี้เลยนะครับอย่างผมก็จะมีเหมือนกันอ่าเป็นประมาณนี้นะครับทุกคนสามารถเอาเองกันได้เลยนะครับอ่าผมก็มีแนะนำมาแค่นี้นะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตตัดไปดูยอดก่อนนะครับเอาละครับตอนนี้นะครับยอดผู้ติดตามก็ได้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็เป็นหนึ่งร้อยหกสิบห้าคนแบบนี้เลยอ่าง่ายๆเลยนะครับในการปั๊มผู้ติดตามโปรไฟล์ส่วนตัวนะครับเพิ่มความน่าเชื่อถือของตัวเองนะครับเนาะของโปรไฟล์เราอ่าก็ต้องเว็บไซต์ตัวนี้เลยนะครับที่ช่วยได้ไม่ว่าจะเป็นยอดไลค์ยอดผู้ติดตามนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ใช้งานเว็บไซต์ไว้ด้านล่างนะครับเนาะอ่าก็ถ้าทำรอบเดียวเป็นก็ที่เหลือก็ไม่ใช่เรื่องยากนะครับเนาะอ่าวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับทุกคนสวัสดีครับ